สวัสดีทุกคนนะคะ มาอยู่กับอ้อมนะคะ และตอนนี้อ้อมพาทุกคนมาอยู่ที่ปิ่นเกล้าค่ะ ที่ปิ่นเกล้าเนี่ยมันจะมี Hidden Gem อยู่ชิ้นหนึ่ง ตรงเนี้ยเป็นติดถนนใหญ่เลยนะคะ เลียบทางรถไฟ อยู่ปากทางลงทางด่วนสิรินธรเลย แต่พอเข้ามาจากเสียงดังๆตะเกียตรงเนี้ยก็คือมาถึงก็เงียบเลยสงบเลยเป็นโซนส่วนตัวเลย และ Hidden Gem ชิ้นนี้ คนที่มาฝังไว้ก็คือ <laughs> ก็คือ
อ๋อฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ภูมิคนเดิมที่เราเจอกันหลังที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ ไม่ได้นับแล้ว
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นับแล้วแต่ว่าสัญญาว่าจะมีเรื่อยๆ
ครับ มีเรื่อยๆครับมีเรื่อย
พี่ภูมิแนะนำดีกว่าบ้านหลังนี้มันยังไงมายังไงทำเลก็ดีดีทำขายหรืออยู่เองอะฮะพี่ภูมิพูดแล้วนะว่าหลังที่แล้วอะคือจะอยู่เองจริงๆแล้วไม่ขายละ
ๆครับ ใช่ครับใช่ครับหลังนี้ก็ทำมาสำหรับไว้ขาย
อืม
โดยเฉพาะเลยนะครับโดยที่ทำเลก็คือเราก็ได้ทำเลตรงเนี้ยเอ่อติดถนนใหญ่
ใหญ่จริง
นะครับแล้วก็เป็นทางลงทางด่วนเลยนะครับลงมาแล้วเจอเลยไม่ต้องเข้าซอย
ใช่ เจอเลยใช่
เจอเลยครับเจอบ้านเลย
แล้วมันมันทันพอดีแบบเข้าเลนซ้ายทันด้วยนะพี่ภูมิแบบมันไม่ได้ชิดเกินไปใช่มีระยะนิดนึงถือว่าแบบได้ทำเลมาดีมาก
ใช่ใช่ครับมีระยะนิดนึง ครับ
แต่ว่าพี่ภูมิก็แก้บั๊กของของความติดถนนใหญ่ที่มันจะเสียงดังโดยการเอา
ใช่ครับ
เอาบล็อกที่จอดรถไปกั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอาที่จอดรถกั้นแล้วก็มีสวนแล้วก็เอาจุดที่เราจะอยู่อาศัยหรือว่าอยู่ประจำเนี่ยมาอยู่ด้านหลังๆหน่อย
พอ พอ
เพื่อให้ออกจากถนนใหญ่
พอเข้าบ้านมานี่ก็คือแบบสงบเหมือนโซนของเราเลยอะ
อาใช่ครับใช่ครับ
ใช่แล้วจริงๆปกติแล้วมันเข้าบ้านผ่านทางไหนคะพี่ภูมิ
ก็ทางเข้าบ้านเนี่ยจะมีอยู่สองทางหลักๆนะครับอย่างทางที่คุณอ้อมมาเมื่อกี้ก็จะเป็นทางที่เรียกว่า
ค่ะ ทางนี้
Botanic Garden Entrance เออนะครับมีป้ายอยู่ตรงนี้นิดนึง
อ่าฮะค่ะ
Botanic Garden Entrance แล้วก็ถ้าเวลาที่เราเอาไว้สำหรับเวลาที่เราเครียดจากข้างนอกมาเอ่อกลับมาอยากจะสัมผัสกับธรรมชาติหน่อยเราก็จะเดินผ่านเอ่อทางเดิน Botanic Garden
แต่ว่ามีมีอีกทางเข้าหนึ่ง
ครับอีกทางเข้าหนึ่งก็จะเป็น Main Entrance ก็คือทางเข้าหลัก
เรา เราเราขอแบบไปไปเข้าทาง main entrance อีกทีหนึ่งได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเรากลับไปตรงนั้นได้อีกทีหนึ่ง
ได้ไหมเนาะเราได้ได้เนาะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราจะไปเจอช่างภาพตรงนู้นละกันเดี๋ยวเราจะไปเข้าทางนู้นกัน
ได้ อ่าได้เลยครับได้เลยครับ
นะ นี่ใช่ไหมจากเสียงดังๆดังๆใช่ไหมพอปิดประตูนี้ปุ๊บ
ปึ๊บก็จะเงียบกริบเลย
เงียบกริบ <laughs> เงียบกริบแต่อันนี้เป็นทางเข้าโซนข้างในบ้านละ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็เป็น main entrance ที่บอกมาก็เป็นทางเข้าหลักเอาไว้สำหรับเวลาฝนตกหรือว่าทางที่เราถอดรองเท้านะครับหรือว่าเราจะเก็บของอะไรเงี้ยมีช่องเก็บของ
ค่ะ อืม
เราก็เข้าทางเข้าหลักมา
อืมค่ะเข้ามาก็จะเจอเหมือนโรงแรมเลยอ่ะเหมือนเขาเรียกว่าอันนี้เรียกว่า
นะครับ
corridor อะไรอย่างเงี้ยมันมันเกิน
ใช่ก็เป็นเหมือนกับ corridor ของโรงแรม
ใช่ไหม
ก็เป็นทางเดินเข้าเราก็อยากให้คนที่เข้ามาเนี่ยได้ได้รับ scene ก่อนเข้าบ้านต่างๆนะครับโดยเราก็ทำฝั่งซ้ายเนี่ย ให้มันเป็นกระจกที่ต่อเนื่องกันยาวๆจนถึงตรงนู้นเลย
ค่ะ
นะครับโดยที่ตรงนี้จะสังเกตดูก็จะไม่มีเสาอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อใช่
นะครับจะเป็นแบบไร้เสาจะเป็นกระจกบานยาวๆถึงนู่นเพื่อให้เห็น
กระจกบานใหญ่มาก
เอ่อการพลิ้วไหวใบไม้อะไรเงี้ยของตัวเนี้ยเป็น panoramic film เลยอะไรเงี้ย
มันสดชื่นก่อนเข้าบ้าน
ใช่ครับแล้วแต่ละ season มันก็จะมีการผลัดใบเปลี่ยนสีอะไรเงี้ยแตกต่างกัน
อืม
มันก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไป
แต่ว่ามันนอกเหนือจากฝั่งนั้นนะฝั่งเนี้ย
ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นหิน นะครับชื่อก็จะติดอยู่ตรงนั้นเขียนว่า Marble Rose Quartz ก็คือเป็นหิน
ค่ะ
Marble ที่มี เอ่อสีชมพูเนี่ยผสมแกมๆอยู่
อืม
นะครับก็ตรงเนี้ยมันก็ทำหน้าที่เหมือนกับเวลาเราเดินเข้ามาเนี่ย บางทีเราก็รับพลังที่เอ่อลบจากข้างนอกมาบ้างอะไรบ้างเครียดบ้าง การที่เราสัมผัสกับหินธรรมชาติเนี่ยเขาก็บอกกันว่ามันก็ถ่ายเทพลังเสียใส่หิน
อืม
รับพลังดีกลับมาอะไรเงี้ย
อืม
อ่ามันก็เป็นจำลองให้เราแบบเดินเข้ามาในบ้านครับ
มันสามารถแบบเพิ่มพลังให้เราได้ แต่ทางเนี้ยเข้าไปก็คือจะเป็นตัวตัวบ้านเป็นโซน living แล้ว
ใช่ครับเข้ามาถึงก็จะเจอโซน living หลักเลยนะครับนะครับตรงนี้ก็เป็นการจำลองให้ทุกๆคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็มาอยู่รวมกันตรงนี้นะครับมีโซฟาใหญ่ๆที่นั่งดูทีวีได้พร้อมกันนะครับมี
ค่ะ อืม
จุดที่เป็น pantry ครัวฝรั่งที่สามารถทำอาหารได้แล้วก็สามารถนั่ง รับประทานตรงนี้ได้เลยเหมือนกัน นะครับแล้วก็มี โซนทานข้าวอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ซึ่งสังเกตดูก็คือเราก็จะต่อเนื่องโซนนี้ทั้งหมดเลย นะครับเพื่อให้
อืม
คนที่เขาอยู่ในครอบครัวเนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันได้หลายๆคนในห้องเดียวกัน
มันไม่ได้ต่อเนื่องแค่โซนนี้มันต่อเนื่องเชื่อมไปถึงข้างบนนะถ้าสมมติว่าแบบคุณพ่อคุณแม่ลูกเล็กเด็กเล็กเดินผ่านไปผ่านมาคนข้างล่างก็จะมองเห็น
เชื่อมไปถึงด้านบนเลย ใช่ใช่ครับ
มันคือแบบมันคล้ายๆรีสอร์ทอะที่แบบมันจะมี
อ่าครับ
พื้นที่ส่วนรวมที่เอาไว้ใช้ด้วยกันเป็น Family Time
ที่เจอหน้ากันอ่าเป็น Family Time
อืมเจอหน้ากันตลอดแล้วหลังนี้รีสอร์ทรีสอร์ท <laughs> หลังนี้เหมือนรีสอร์ทมากเลย อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ไหมคะหรือว่าพี่ภูมิมีคอนเซ็ปต์อะไรไหมตอนที่แบบออกแบบหลังนี้
ครับคอนเซปต์หลังนี้ก็จะคล้ายๆหลังที่แล้วที่เป็นเกียวโตเฮาส์ก็คือจะเป็นบ้านที่สามารถเชื่อมต่อระหว่างข้างในกับข้างนอกกัน
อืม
นะครับไม่ว่าเราจะเดินเข้ามาจากทางเข้า นะครับหรือว่าเราอยู่ตรงจุด living room เราก็ยังจะมองเห็นสวนที่เป็น Botanic Garden อยู่
อืม
นะครับแล้วก็สระว่ายน้ำ นะครับก็จะมองเห็นทั้งที่เราอยู่ข้างนอกก็จะมองเห็นข้างในคนข้างในก็จะมองเห็นข้างนอก
อืม
แล้วที่สำคัญคืออย่างโซนตรงเนี้ย เวลาที่แขกมาเพื่อนมา
ค่ะ
หรือว่าคนในครอบครัวมาเนี่ยญาติญาติมาเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ได้ หลายคนเลยไม่ว่าจะเป็น living room นั่งอยู่ตรง pantry โต๊ะทานข้าวที่ หกถึงแปด ที่นั่ง
ค่ะ
หรือว่าเปิดประตูบานนี้ก็จะเจอกับครัวไทยเลย
เออเราเข้าไปดูครัว อันนี้ครัวฝรั่งที่แบบใหญ่มากๆแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูครัวไทย
นะครับ ใช่ครับครัวไทย
ระเบิดระเบ้อเวอร์มาก
ตัวกระจกบานเนี่ยครับกั้นครัวไทยเพื่อให้เป็นสัดเป็นส่วนเวลาเราทำกับข้าวหรือว่าทำอาหารที่มีกลิ่นมีซิงค์ล้างจานนะครับมีตัวฮูดดูดควัน
ๆค่ะ ค่ะ
มีตัวเตาไฟฟ้าไมโครเวฟแล้วก็เตาอบใช่ครับ
แล้วตรงนี้ถัดไปเป็นห้องอะไรอะคะ
ถัดเปิดมาโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนที่เอ่อ maid สามารถอยู่ได้
โซนซักล้าง
โซนซักล้างครับเครื่องซักผ้าตู้อบผ้าแล้วก็ห้อง
วางระบบน้ำไว้ให้
maid ที่ มีห้องน้ำในตัว นะครับ
โอ้แปลว่าไอจุดเริ่มต้นของโซนตั้งแต่ครัวไทยมาเนี่ยคือมันเกิดจากแบบแปลนที่ดิน
แปลนที่ดิน
ที่แบบมันแปลนมันรูปทรงอาจจะแปลก
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากให้แบบทิ้งพื้นที่ไว้เฉยๆเพราะเรามีสวนเต็มอยู่ด้านหน้าแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะก็เลยมาดัดแปลงเป็นห้องเมดแล้วก็
ก็จะเป็นส่วน service ที่จะมีลักษณะของ
โอ้
เอ่องานเฉียงไปเฉียงมาแต่ว่าเราก็จะ วางเฟอร์นิเจอร์ได้แล้วก็อยู่ได้โอเคครับอ่าส่วนนี้ก็เป็นส่วน service ใช่ไหมครับอ่าโอเคเราก็จะไปดูห้องอเนกประสงค์กันอีกห้องหนึ่งนะครับสามารถดัดแปลงเป็นห้องนอนล่างได้
ค่ะ
ทำห้องฟิตเนสได้ทำห้อง ออกกำลังกายห้องอเนกประสงค์อื่นๆนะครับ
เออ ฟิตเนสตรงนี้เหมาะมากเพราะมันคือการแบบออกกำลังกายไปแล้วก็ดูสวนไป
ครับ
แต่ว่าห้อง
ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เรานั่งตรงนี้ได้แล้วก็ มีวิวสระว่ายน้ำวิวสวน
อืมชั้นนี้น่ารักจังเลยพี่ภูมิเป็นชั้นวางหนังสือเหรอคะ
ใช่ครับก็เป็นชั้นวางอเนกประสงค์นะครับวางหนังสือวางแผ่นซีดีได้
อ๋อคือมันสามารถแบบวางตรงนี้ได้ทุกล็อกเลย
ใช่ครับ
แบบเนี้ยโอ้ อืมอันนี้ห้องน้ำ
อันนี้เป็นห้องน้ำในตัวของห้องนี้เอาไว้เวลาว่ายน้ำมาเราก็สามารถใช้ห้องน้ำนี้ได้เหมือนกัน
อ๋อตัวเปียก
ตัวเปียกมา
แล้วตรงนั้นมันเป็นพื้นไม้ใช่ป่ะพวกตรงนี้ก็เลยทำเป็นพื้นกระเบื้องแค่ตัวเปียกก็มาอาบน้ำตรงนี้ก่อน
ใช่ครับตรงนี้เป็นกระเบื้องเป็นโซนกระเบื้องแบบ ครับ
เออ คิดเผื่อไปหมดเลยอ่ะ
จริงๆในแปลนบ้านเนี่ยเรายังวางแปลนไว้สำหรับต่อเติมตรงเนี้ยเป็นห้องนอนเล็กได้อีกห้องหนึ่งก็คือเราก็สามารถคือตรงนี้เราวางฐานรากเป็นเสาเข็มไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ๋อไม่น่าพี่ภูมิไม่ได้วางแบบปกติพี่ภูมิจะวางเบาะนั่งอะไรไว้ตรง
ไม่ได้วางอะไร
sunken ใช่ไหมอันนี้ก็คือแบบพี่ภูมิเว้นไว้เลยเผื่อแบบ
ใช่ใช่ครับ เพื่อแบบ
อยากขยาย
อยากขยาย
มันก็จะเป็นตัวยู
เพราะตรงนี้เราวางฐานไว้สำหรับ ตั้งเสาเสาได้เลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นภายนอกเพื่อที่จะล้อมตัวสวนเอาไว้
แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ต่อเติมตรงนี้ก็แบบมากิน
ก็ใช้ห้องนี้ได้
บาร์บีคิวได้
ใช่เป็นบาร์บีคิว
ให้มันเป็นโซนบาร์บีคิวอะไรได้
ด้านนอกได้
แล้วต่อไปเป็นตรงไหนคะพี่ภูมิ
ครับต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำ ที่ใหญ่ที่สุดในบ้านนี้อยู่ในหลัง ประตูบานนี้นะครับ
นี่มันแอบเห็นนะ
จะเห็นเป็นประตูนิดนึง
ใช่มันแอบเห็นนะแต่ว่าแต่ว่ามันไม่ได้
ถ้าเข้ามาอาจจะงงว่าคืออะไรก่อน
มันไม่ได้ดูแปลกตาเนาะไม่ได้ดูว่าแบบขัดกับโซน living เลยอะ
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของบ้านเหมือนกัน นะครับเปิดมาก็จะเจอห้องน้ำที่ใหญ่มาก
สวยมาก สวยมากมากมากๆเลยพี่ภูมิ
ครับ
เฉพาะพื้นที่ห้องน้ำนี่มันประมาณเท่าไหร่ยี่สิบ
ยี่สิบห้าตารางเมตร
ตาราง ยี่สิบห้าตารางเมตรก็เท่ากับหนึ่งห้องสตูดิโอ
ใช่ครับ หนึ่งห้องสตูดิโอได้เลย
เอามาทำเป็นห้องน้ำห้องเดียว
ทำเป็นห้องน้ำ
โอ้แต่มันมีความแบบแบ่งเป็นสัดส่วนเนาะคือแบบ shower ก็ก็มีโซน shower กั้นไปเลยน้ำลงน้ำรั่วก็จะอยู่ตรงนั้นไปเลยโซน
ใช่ครับ โซนอาบน้ำคือห้องเนี้ยเราก็ให้ความรู้สึกเหมือน คือเวลาบ้านเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต้องการแค่การพักผ่อนในตัวบ้านอย่างเดียว ไม่ได้ต้องการนอน
ค่ะ
ไม่ได้ต้องการแค่ living room แต่เราอะเข้าห้องน้ำทุกวัน
อืม
เข้าห้องน้ำทุกวันละหลาย ๆ เวลาด้วย
อืม
เอ่ออีกหนึ่งในการพักผ่อนและ relax ก็คือการทำห้องน้ำให้มันดีน่าอยู่
ให้มัน relax
เอ่ออันนี้คือเราทำห้องน้ำให้อยู่เลย ให้แบบน่าอยู่ให้มีความเป็นน่าอยู่ ไฮไลท์เราก็คือห้องซาวน่า
ไอซาวน่าลักษณะแบบนี้คือเราเห็นกันไว้แล้วที่บ้านแกมปิ้งก็คือบ้านพี่ภูมิเองใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเหมือนขยายสเกลบุ้มขึ้นมาแล้วก็จำได้อันนี้ก็คือเกลือผนังเกลือฮิมาลายัน
ครับ ครับผนังเกลือฮิมาลายันที่ซ่อนไฟเอาไว้ข้างหลัง
ใช่ไหมคะ
ก็ความร้อนจากซาวน่าไม่ได้สัมผัสถูกไฟโดยตรง
อ๋อไม่ป้องกันอันตรายด้วยอ๋อ
ป้องกันอันตราย แล้วก็ไฟก็สะท้อนเอาแสงออกมาจาก
อืม
ผลึกเกลือให้เห็นเป็นเป็นแสงแสงแบบนี้
เพราะถ้าสังเกตตรงเนี้ยในห้องซาวน่าข้างบนจะไม่มีไฟเพราะเขาอยู่ไม่ได้เพราะไฟนี้ก็จะต้องอยู่ตรงนี้
ก็จะไม่มีไฟเลย มีแค่รูระบายอากาศ
อ๋อ
อ๋อเอาไว้ระบายให้หายใจได้อะไรเงี้ยห้องนี้ก็คือใช้ซาวน่าได้จริงจังเลย
อืม อืม
นะครับเป็นระบบที่ทำซาวน่าได้จริงจังเลยห้องนี้
ไม้นี้เป็นไม้ตัวเดียวกับที่ใช้ภายนอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม้ภายนอกกันความร้อนกันน้ำกันได้หมดเลย
อืม
นะครับนี่ก็มีเราก็มีซาวน่าอยู่ในบ้านเลย
ยาวไปยันแล้วเพดานไม้ก็คือยาวไปจนถึงโซน bathtub
ถึงส่วนที่เป็นส่วนครับส่วนอ่างอาบน้ำก็เราก็จำลองอ่างอาบน้ำให้เวลาเราขึ้นจากซาวน่าเราก็สามารถแช่น้ำได้
ค่ะ มันเวอร์มากๆค่ะอ๋อนี่มีชั้นเก็บของให้ด้วยวาง
ครับมีชั้นเก็บของเอาไว้วาง
เสื้อผ้าวาง
เสื้อผ้า เปลี่ยนชุดก่อนที่จะเข้าซาวน่า
เออมันมันก็ไม่ได้สวยเปล่าๆแล้วมันก็ใช้งานแบบฟังก์ชันมากเลยอะ
นะครับ ใช่ครับ ส่วนนี้ก็เวลาเราใช้อ่างอาบน้ำ
ค่ะ
ก็จะมองเห็นวิวธรรมชาติเห็นต้นไม้ด้วยมีมู่ลี่ในการเปิดปิดได้
อืม
นะครับโอเคครับต่อจากตรงนี้พอเราแช่น้ำเสร็จก็จะเป็นตัว shower
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นกล่องเอาไว้อาบน้ำธรรมดาทั่วๆไปก่อนที่จะเปลี่ยนชุดกลับ
อืม อืม
ครับแล้วก็มีจุดที่เป็นอ่างล้างมือตรงนี้
อืม
นะครับ
แต่มันมีความใช้แบบเขาเรียกว่าใช้พวก faucet เป็นแบบสีทอง
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งปกติจะไม่ค่อยเห็นสีทองในบ้านพี่ภูมิเท่าไหร่ยกเว้นโตเกียวเฮาส์ใช่ไหมมันจะกิ๊ดนิดนิดนิดหน่อยหน่อยใช่ไหมอันนี้
ใช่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 ครับผมก็จะหยอดไปในห้องที่เป็นห้องหลัก
ให้เพิ่มเพิ่มความหมายถึงเพิ่มความ luxu ให้มันนิดนึง
ๆ <coughs> ใช่ครับใช่ครับเพิ่มขึ้นมานิดนึงเพื่อให้ไม้มันไม่ได้ดูรู้สึกแบบแบบไม้จ๋าเกินไป
เออ ไม่เอียนไม้จนเกินไป
ไม่เอียนไม้เกินไปเราก็หยอดตัวสีทองเข้าไปในวัสดุที่เป็นสุขภัณฑ์ครับก็เดี๋ยวไปดูชั้นสองกันนะครับชั้นสองก็จะเป็นห้องนอน
อืม
หลักๆเลยของคนในบ้านนะครับ
อ๋อเราก็จะกลับมาที่ตรง corridor นี้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับเราก็จะเดินผ่าน
ผ่านบันไดที่เราผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าก่อนที่จะขึ้นห้องนอนแล้วก็ขอเอ่อได้วิวสวนได้วิวหินก่อนแล้วตรงบันไดตรงเนี้ยจริงๆก็มีไฮไลท์ของมันเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับถ้าเดินดีๆเนี่ยจะรู้ว่า บันไดเนี่ยถูกออกแบบให้แตกต่างกว่าที่อื่น
มันกว้างขึ้นนะ
มันกว้างขึ้น
ใช่ไหมตรงเนี้ย
ครับมันกว้างขึ้นด้วยแล้วก็หน้าสัมผัสของมันก็กว้างขึ้นด้วย
อ่าใช่ตรงนี้ก็กว้างขึ้น
ครับเวลาเดินก็จะรู้สึกว่ามันเต็มเท้า
ใช่
นะครับตรงเนี้ยผมออกแบบให้มันมากกว่าเดิมประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันรู้สึกว่าเวลาเราขึ้นบันไดแล้วไม่รู้สึกเหนื่อย
อืม
ครับก็เหมือนลดความเหนื่อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะไรเงี้ย
อ
เวลาเดินก็จะเต็มเท้าเดินแบบไม่ได้รู้สึกกังวลว่ามันจะมันจะหลุดเท้าอะไรเงี้ย
ืม แต่ดูจากตรงนี้จะเห็นเลยขั้นมันจะเล็กๆเล็กๆเล็กๆใช่ค่อยๆซอยขึ้นไป
ขั้นจะเล็กๆๆๆขึ้นมา เราตั้งใจให้มันรู้สึกว่ามันแบบ มันเดินง่ายขึ้นง่ายแล้วก็ไม่เหนื่อย
ข้างบนนี้มีกี่ห้องนอนนะคะพี่ภูมิ
ข้างบนนี้มีสี่ห้องนอนนะครับ
ค่ะ
โดยแบ่งเป็นสองห้องนอนอยู่ด้านหน้า
อืม
นะครับก็จะมีห้องนี้เป็นห้องซ้ายมือ นะครับ
อ๋อสี่ห้องนอนคือสามห้องนอนเนี่ยเป็นห้องนอนเล็ก
ใช่ครับเป็นห้องนอนเล็กก็จะมีห้องน้ำในตัว
อ๋อโอ้ยังอุตส่าห์เนาะห้องน้ำเล็กๆนี่นี่ต้องให้ต้องให้กล้องมาดูยังอุตส่าห์ห้องน้ำเล็กๆยังอุตส่าห์มีกิมมิค
ทุกห้องเลย เอา ไม้มาติด
มีความเอาขอติดไม้เที่ยวหน่อย
ใช่ใช่
อืมแล้วก็ห้องนอนเล็กถัดไปก็น่าจะห้องตรงข้ามใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะห้องนี้ห้องนอนนี้ก็จะใหญ่กว่าห้องนอนเมื่อกี้นิดนึง
ค่ะ อืม
นะครับโดยที่มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน นะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่วางตู้เสื้อผ้า
อืมตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง
ใช่ครับแล้วก็จะเป็น จุดที่วางเตียงนอนแล้วก็ ตู้สำหรับวางทีวี
อ๋อห้องนี้เตียงหกฟุตได้สบายๆเลย
ใช่ห้องนี้ก็ยังใหญ่ นี่ยังเป็นห้องนอนเล็กยังไม่ใช่ห้องนอน master
งั้นเราไปดูกันแต่ว่าห้องนอนเล็กนี่ก็มองเห็นวิว
เป็นวิวสวนเหมือนกันใช่ครับทุกห้องก็จะเป็นวิวสวนหมดเลย
แล้วนะใช่ไหม โอ้เปิดได้ด้วย
เหมือนด้วย
เปิดรับลมได้เลยอะ
ครับ
แล้วฝั่งที่หันไปทางด้านนี้ต้องวางฉนวนไหมคะพี่ภูมิเพราะว่ามัน
ฝั่งที่เป็นด้านนี้ก็จะเป็นทิศตะวันตก
อืม
อ่าเราจะไม่ได้วางฉนวนตรงนี้นะครับวางเฉพาะห้องหน้าอย่างเดียว
ค่ะ อ๋อ
ตรงนี้ก็จะเป็นกำแพง นะครับที่ทำหนาหน่อยเพื่อให้กันความร้อน เราก็จะเอาไว้กันช่วงบ่ายอย่างเดียวเลยที่แดดมันเข้าฝั่งทิศตะวันตก
อืม แต่พี่ภูมิก็เลือกจะไม่วางห้องที่มันต้องใช้
ใช่ใช่ครับ
ชีวิตอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ถ้าสังมีสังเกตตรงนี้ก็จะเป็นทางเดิน
อืมข้างล่างก็เป็นครัว
ใช่ตรงนี้ถ้าเวลาห้องนอนก็จะมีกำแพงกั้นอยู่แล้วไม่ให้แดดสัมผัส กำแพงที่ห้องนอนโดยตรงนะครับ
อืม อันนี้ห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งเป็นห้องนอน เอ่อที่สองถัดจากห้องนอน master
โอ้ยมีปูที่นอนไว้ด้วยอ่ะ อ๋ออันนี้ห้องนี้แต่งเต็ม
ห้องนี้แต่งเต็มใช่
ใช่ไหมคะห้องนี้มีห้องน้ำในตัว
อันนี้ก็มีชุดที่นอน มีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีตู้เสื้อผ้า
ค่ะ เฟอร์นิเจอร์พวกนี้เราให้เขาหมดเลยหรือเปล่าคะพี่ภูมิ
ใช่ครับก็ให้หมดเลยห้องนี้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้โอ๊กแท้เลยเหมือนกันเป็นไม้จริง
อ๋อโอ้ได้แต่งไว้น่ารักเลยอะเป็นห้องนอนแบบห้องนอนคุณลูกได้เนอะ
ครับ
แต่พ่อแม่ส่องมาตรงนั้นแอบเห็นด้วยนะถ้าลูกพาใครเข้ามาห้อง
ถ้าใครก็มา
<laughs> แอบเห็นนิดนึง
คือเราเข้าบ้านเราอาจจะไม่ต้องผ่าน living room
ค่ะ
เข้าได้เลยแต่พอเข้ามาตรงนี้ก็จะเจอหน้าพ่อแม่อยู่โซนนี้
อยู่ดี
ใช่ครับ ประตูก็จะเป็นประตูที่เป็นวิวสวนเปิดปิดได้
แอบ พอปิดปุ๊บก็เงียบกริบเลยใช่เงียบกริบเลย
พอปิดปุ๊บก็จะเงียบกริบเลย ยิ่งถ้ามีม่านอีกชั้นหนึ่งก็เงียบเลย
อืมเอามีวางรางไว้สำหรับรางผ้าม่านไว้แล้วด้วย
นะประมาณเดี๋ยวคราวนี้ก็ไปดูห้องไฮไลท์ของบ้านนี้ก็คือห้อง Master Bedroom ข้อมูลคร่าวๆของห้องนี้ก็คือห้องที่
เนาะใช่ไหม
มีพื้นที่มากที่สุดในทุกห้อง
ค่ะ
เฉพาะห้อง Master Bedroom เนี่ยพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าตารางเมตรเลย
อู้
ครับทำสตูสองห้องนอนอะไรเงี้ยได้เลย ห้องที่ใหญ่มาก
นอนในห้องน้ำได้เลยไหมอะถ้าอย่างนั้นอะใช่ไหมร้อยตารางเมตรมันต้องกินห้องน้ำโอ้โห
นอนในห้องน้ำยังได้เลย ครับ
โอ้ยเขาเหมือนแบบ เขาโหจะเรียกว่าอะไรดีอะเรียกว่าเพนท์เฮาส์เหรอเรียกว่าอะไรดีอะ
ก็เราก็จำลองเพนท์เฮาส์ของบ้านอยากให้ได้อารมณ์เพนท์เฮาส์เหมือนกันจะว่าไป
แล้วมันมันใหญ่มากคือตรงเนี้ยมีโซน living ของตัวเองจะจะเรียกว่าเป็น
ใช่ครับ
Family Living ก็ได้เป็น Couple Living แล้วกัน
เป็น living สำหรับ
ใช่ไหมคะอยู่ตรงนี้
คุณพ่อคุณแม่หรือว่าถ้าลูกยังนอนด้วยกันอยู่ก็สามารถอยู่โซนนี้ได้
อืมแล้วตรงนี้ก็คือเป็นเชื่อมต่อไว้สำหรับวางทีวีใช่ไหมคะนี่เชื่อมต่อสายแลนไว้ให้เรียบร้อย
นะครับ เป็น ใช่สำหรับวางทีวี วางสายเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะครับ
ค่ะ
เอาไว้นั่งทำงานนั่งดูหนังสือก่อนที่จะเข้านอนได้
เออมีโต๊ะทำงานส่วนตัวเนี่ย
นะครับ อ่าโอเคคราวนี้ตรงนี้ก็จะเป็นบานที่เป็นประตูห้องน้ำ
ค่ะ
นะครับ เราเข้ามาก็จะเจอกับห้องน้ำที่ ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ ตรงเนี้ยมันคือมุมแปลนเดียวกับฝั่ง service ข้างล่างใช่ไหมคะที่มันจะแบบหน้าตาแปลกๆพี่ภูมิก็คือเลือกที่จะใช้ตรงเนี้ยเป็นห้องน้ำให้เป็นกิมมิกเลย
ฝั่ง service ข้างล่าง ใช่ใช่ จริงๆเราอยากให้ห้องเนี่ยเป็นห้องที่มันคาดเดาไม่ได้
อืม
แล้วก็มันดูไม่น่าเบื่อมันดูไม่เป็น pattern ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆน่าเบื่อ
มันว้าวมากเลยนะ
เราเลยวางอะไรที่มันแบบเฉียงเฉียงตามทรงของตัวอาคารเลย
แปลว่าตรงนั้นน่ะ พี่ภูมิวางไว้สำหรับเป็น walk-in closet เหรอคะ
ตรงนี้ก็คือวางแปลนให้เป็น walk-in closet ทั้งห้องนี้เลยนะครับ
เวอร์มากใหญ่มาก
ห้อง walk-in closet ก็วางไว้ประมาณสามสิบกว่าตารางเมตร
ใหญ่มากแล้วความเชื่อมต่อกับห้องน้ำอ่ะเหมือนบ้านแบบเหมือนบ้าน
ครับ เหมือนเป็นโรงแรมเหมือนบ้านฝรั่งใช่ใช่ครับใช่
ฝรั่งเนาะเหมือนชาวต่างชาติอืม แล้วตรงนี้ถ้าสมมติเขาจะติดตั้งแอร์อย่างเงี้ยอันนี้คือ
เราวางระบบไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
วางระบบไว้ให้เรียบร้อยก็สามารถแบบเจาะติดได้เลย
ใช่ครับก็จะมีแอร์ แบบ wall type ติดได้
อ๋ออันนี้
ใช่ครับห้องนี้ก็จะวางแปลนว่าเป็นตู้เสื้อผ้าของผู้ชายและผู้หญิง
ค่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นผู้หญิงที่ยาวหน่อย
เอาตรงนี้ใช่ไหมคะอ่าผู้หญิง
ใช่ครับแล้วก็ผู้ชายก็จะสั้นหน่อย
ต้องเยอะกว่าอยู่แล้ว
แล้วก็จะมี island ตรงกลาง
อ่า
ครับ แล้วฝั่งนี้ที่เราวางแปลนก็คือเราจะตัดตรงเนี้ย
ค่ะ
เป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีห้องลับหลังตู้เสื้อผ้า
เก็บกระเป๋าเดินทาง
เป็นเก็บกระเป๋าเดินทาง เก็บหมอนเก็บผ้าปูที่นอนกระเป๋าเดินทางอะไรเงี้ย
อันนี้พี่ภูมิออกแบบไว้ให้เจ้าของบ้านมาทำเลยเดี๋ยวพี่ภูมิจะทำให้เขา
เป็นห้องนี้ ก็เดี๋ยวผมทำให้ตัวนี้ฮะ
อ๋อ เราเข้ามา
แต่คราวนี้ต้องมาเลือกไม้ต้องมาเลือกแบบกันก่อนว่า ผู้หญิงอยากได้กี่ตู้ ผู้ชายอยากได้กี่ตู้เพราะเราจะดีไซน์ให้เป็นผู้ชายผู้หญิงแตกต่างกัน
ให้เจ้าของบ้านนะมาเลือกแต่เดี๋ยวเราอ่ะจะทำให้หลังจากที่เขาแบบซื้อบ้านแล้วใช่ไหมคะเวอร์มากชอบมากตรงเนี้ย
มา custom เอง ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เออแล้วถ้าเกิดแบบสมมุติว่าเอ่อคนที่มาซื้อเป็นคนไทยเนาะเขาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความชื้นอะไรเพราะว่ามันก็ยังสามารถทำประตูกั้นตรงนี้ได้อยู่ใช่
ใช่ทำประตูกั้นได้และที่สำคัญ
แต่จริงๆมันไม่ต้องทำแล้วแหละ
มันเป็นห้องแยกกันจะว่าไปมันเป็นห้องแยกกัน
ใช่อ้อว่ามันไม่ต้องทำแล้วแหละ
แล้วก็ห้องนี้ก็เป็นห้องที่มี หน้าต่าง ที่แสงเข้ามาตอนเช้าตลอดอยู่แล้วเราก็ออกแบบให้มีลักษณะเหมือนห้องน้ำโรงแรมห้าดาวเลย
ค่ะ ค่ะ
ให้รู้สึกว่าแบบอยู่บ้านก็เหมือนโรงแรมห้าดาว
อืม
นะครับมี shower box shower ที่ใหญ่มาก
ค่ะ
นะครับ box shower ที่ค่อนข้างใหญ่
ใหญ่มากจริงๆอันนี้ประตูก็คือทะลุออกไปก็เจอ master bedroom เนี่ยแหละถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็เอาไว้สำหรับ master bedroom สามารถออกมาได้เลยแล้วก็ทะลุประตูนี้ได้ก็จะมีประตูอยู่สองประตู เราพยายามดีไซน์ให้มัน รู้สึก น่าค้นหาว่าห้องนี้มันคืออะไร มันเข้าออกตรงไหนเล่นซ่อนแอบได้อะไรเงี้ย
ใช่ มันน่าค้นหาจริงๆแต่ว่าไอ้ส่วนใหญ่แล้วพี่ภูมิก็จะเลือกเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ซะส่วนใหญ่
เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเป็นไม้ไม้โอ๊กไม้จริงใช่จริงๆเฟอร์นิเจอร์เราก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ยกเว้นแต่ที่มี built-in บ้างอย่างครัวอย่าง walk-in closet เนี่ยครับเราก็จะทำเป็น
อันนั้น คือมันจำเป็นต้อง built-in ใช่ไหมคะ
จำเป็นต้องมี built-in ให้แล้วก็ที่สาเหตุที่เรามีลอยตัวเยอะๆเนี่ยก็เพื่อให้มัน เออมันดูโปร่งตามันสามารถปรับเปลี่ยนย้ายตำแหน่งได้เวลาเจ้าของเขาอยากจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชัน
อ๋อเขาอยากทำมุมนี้เป็นอะไรเขาก็แค่ยกของเราออกมันก็แบบง่ายๆ
ใช่ใช่ครับเขาก็เปลี่ยนได้ง่ายๆเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อขนาด walk-in closet พี่ภูมิยังให้เขา customize เลยอะ
ใช่ custom เองผู้ชายเท่าไหร่ผู้หญิงเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออ แต่ประเด็นก็คือหลังเนี้ยแบบแต่ละชิ้นที่มาดูคือไม่รู้มาจากที่เดียวกันไหมแต่ว่ามันดูไม่หลงมันดูไม่ค่อยเหงาออกจากกันมันดูแบบไปในโทนเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยก็คือถ้ามันมาจากหลายๆที่นะครับเราก็ต้องเลือกโทนสีที่มันใกล้เคียงกันได้มากที่สุดซึ่งมันก็ไม่ได้
ค่ะ
matching กันง่ายๆแต่เฟอร์ลอยตัวที่คุณอ้อมเห็นส่วนใหญ่ในบ้านหลังเนี้ยก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้โอ๊กจริงๆเลยนะครับโดยแบรนด์ของไม้โอ๊กที่เขาทำเนี่ยก็คือแบรนด์มาสะนะครับเกือบทั้งหมดเรียกว่าเกือบทุกชิ้นในบ้านเลย
อ๋อไม่น่าเขามาจากที่เดียวกัน
ใช่ครับใช่ครับ
มันเลยไม่หลุดธีม
จริงๆต้องบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยมันก็เป็นสไตล์ที่คล้ายๆบ้านเราก็คือ modern Japanese อยู่แล้วนะครับ บวกกับเราก็เคยใช้ของเฟอร์นิเจอร์ที่เนี่ยมาก่อนนะครับผมก็เลยคิดว่ามันเนี่ย ง่ายเลยถ้าเกิดว่าเราจะทำบ้านขึ้นมานะครับสมมุติคุณอ้อมมีบ้านเปล่าๆเราสามารถที่จะส่ง layout เนี่ยให้แบรนด์เขาได้เลย นะครับเขาก็สามารถวางแปลนให้ได้ เขาก็จะส่งเอ่อเฟอร์นิเจอร์ใส่เฟอร์นิเจอร์มาให้พร้อมกับราคา price list มาให้เราก็แค่เลือกว่าเราจะใช้อันไหนเราก็ไม่เอาอันไหนขยับตรงไหน แล้วก็พอดีลกันลงตัวมันก็จะเป็นโทนเป็นธีมที่เดียวกันเลยเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยครับไม่หลุดธีม
คือเหมือน พอเราดีลกับเจ้าเดียว มันก็จะกลายเป็นว่าเขาสามารถแบบวางแผนเท่าที่ของเขามีเนี่ยมาให้เราได้เลย แล้วสีมันก็จะไม่หลุดไปไหน <laughs> มันมาจากที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยไหม
ใช่ครับมาจากที่เดียวกันเขาเรียงให้เรียบร้อยเขาจัดชุดให้เรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแต่อันอันนี้จริงนะคะ เพราะว่าบางทีแบบเราพยายามเทียบสีเองเวลาเราไปเลือกหลาย ๆ ที่อ่ะมันมันพลาดกันได้
ครับใช่ครับ
แต่ว่าพอมันเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้แบบเนี้ยมันมีความคลาสสิกอย่างหนึ่งคือมันมันไม่ต้อง modern Japanese ก็ได้นะพี่ภูมิบางทีแบบ
อือฮึครับ
contemporary ก็ไปได้ หรือว่าแบบ mid century modern กำลังฮิตก็ไปได้สไตล์นอร์ดิกก็ไปได้มันเข้าได้กับแบบหลายแนวมากๆเลยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่มันทำงานง่ายแล้วเวลาแบบโทนสีเรามาประมาณนี้ เป็นช่วงสัมภาษณ์ที่อ้อมอะไม่รู้จะถามอะไรแล้ว <laughs> พอเจอกันไม่รู้ต่อกี่รอบต่อกี่รอบแล้วคือแบบมันมันแทบจะแบบเป็นลายเซ็นไปแล้วด้วยสไตล์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วหลังนี้ทำขายด้วยเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ใช่งั้นเรา เรามาแจ้งข่าวดีกันก่อนดีกว่าว่า glamping house หลังที่แล้วพวกบ้านสไตล์
ครับ
glamping อันนี้เดี๋ยวอ้อมกับพี่ภูมิจะมีโปรเจกต์ทำ glamping house แบบนั้นขายด้วยกันนะคะ
อ่าใช่ครับใช่
ก็คือเราจะไปลงที่ดิน
ครับ
ที่ดินของคุณเลย เนาะซึ่งการประกาศในวันนี้คือการกดดันพี่ภูมิ เพราะเราจะเริ่มกันสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ แต่ว่ามันติดทำบ้านหลังนี้นะบ้านหลังนี้ Official เสร็จเรียบร้อยแล้วฉะนั้นโปรเจกต์นั้นเดี๋ยวจะ
ครับผม
Official เริ่มแล้ว ถ้าเกิดใครสนใจก็รอเลยค่ะ รอติดตามชมสวยแน่นอน
ได้ครับสวยแน่นอนมีหลายแบบ
สวยแน่นอนเนาะรับประกันได้เพราะว่าคนออกแบบก็คือเขาเอง
<laughs> ครับใช่ครับ
แล้วก็หลังนี้พื้นที่ดินที่พี่ภูมิใช้ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่นะคะพี่ภูมิ
อ่าที่ดินหลังนี้อยู่ที่ร้อยยี่สิบห้าตารางวา
ร้อยยี่สิบห้าตารางวาเฉพาะแปลงนี้แล้วก็พื้นที่ใช้สอย
ครับ พื้นที่ใช้สอยเจ็ดร้อยสิบตารางเมตร
เจ็ดร้อยสิบตารางเมตร
ครับ
พี่ภูมิขายเท่าไหร่
ขายอยู่ที่ห้าสิบสองล้าน
ให้ให้ขายทำเลหน่อยห้าสิบสองล้านนี่คือทำเลปิ่นเกล้า
ทำเลปิ่นเกล้า
เซ็นทรัลปิ่นเกล้าอยู่แค่ข้างตรงไหนนะเนี่ยอยู่ไม่ไกลอยู่นิดเดียว
ใช่ครับ ใช่มันจะมีสะพานด้านหน้าครับก็คือเราสามารถออกจากบ้านเนี่ยขึ้นได้ สองนาทีจะถึงเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเลย
แล้วก็ตอนอ้อมมาจากสาทรก็คืออ้อมลงทางด่วนมาฟึบทางออกสิรินธรแล้วก็ชิดซ้ายแล้วก็เข้าบ้านได้เลย
ครับ ชิดซ้ายแล้วเข้าบ้านได้เลย
มันคือถนนใหญ่จริงๆตรงข้ามบ้านคือทางรถไฟ
คือทางรถไฟที่เป็นสถานีรถไฟฟ้าก็อยู่ใกล้ๆเดินไปได้
ใช่ไหมคะทางรถไฟเขาเรียกสายอะไร อืม
นะครับอยู่ประมาณสักร้อยเมตรก็เป็นสถานีรถไฟบางบำรุ
ก็ อ๋อใช่แล้วก็อยู่ใกล้กับ บี ที เอส ที่ใกล้ที่สุดบางพลัดไหมคะ เอ็ม อาร์ ที
เอ็ม อาร์ ที บางพลัดใช่ครับ
บางพลัดอยู่ใกล้ที่สุด
สิรินธรก็ใกล้
อ๋อ
ครับ
ก็คิดว่า คิดว่ามันสมราคา เพราะต้องบอกก่อนว่าที่ดินย่านนี้มันไม่ได้หาซื้อกันง่ายๆเนาะ
ใช่ครับติดถนนใหญ่ที่สำคัญติดทางด่วนลงทางด่วนมามีบ้านไม่กี่หลังที่ลงทางด่วนมาแล้วเจอบ้านเลย
แล้ว ใช่ ไม่ต้องเข้าซอยอะไรเลยถ้าจะสมมติถ้าจะขึ้นทางด่วนก็แค่ยูเทิร์นใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเข้าซอยอะไรเลย ยูเทิร์นไปขึ้นทางด่วนอีกฝั่งหนึ่ง
ยูเทิร์นแล้วก็ขึ้นทางด่วนแค่นั้นเองมันบ้านหลังนี้อ้อมว่ามันมันสมราคาแล้วทุกชิ้นในบ้านหลังนี้ที่เห็นให้ไหมคะ
ครับ
มีอะไรเก็บกลับไหม
อ่าไม่มีครับวันนี้คือให้ทั้งหมดเลยที่เห็น
ให้ทั้งหมดเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว
จริงๆก็ยังมีมากกว่านี้บางอย่างที่ยังต้อง custom ให้ลูกค้า
walk in closet คือพี่ ภูมิอยากรอให้ลูกค้ามาเลือกเอง
walk in closet ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะจนกว่าจะเปลี่ยนเจ้าของพี่ภูมิก็จะทำไปเรื่อย
อะไรเงี้ย <laughs> ต้องมีเลย
<laughs> ทำไปเรื่อยๆทุกคนถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อได้ค่ะเอ่อห้าสิบสองล้าน
ห้าสิบสองล้าน
ทำเลดี ดีเนาะแล้วก็รอติดตามโปรเจกต์หน้าได้
ครับ ได้ครับใช่ครับ
เนาะแต่อ้อมก่อนที่มันจะไปหลังถัดไปอ้อมจะบังคับให้พี่ภูมิทำ glamping house ขึ้นให้อ้อมให้ได้ก่อนนะเผื่อว่ามีคนอยากได้เนาะก็ติดต่อมาได้เหมือนกันค่ะ
ครับ ได้ครับ รอแล้วครับแต่ glamping house รอแล้ว อยู่ที่ว่าเดี๋ยวจะคลอดแล้วใกล้แล้ว
<laughs> เออเดี๋ยวจะคลอดแล้วเนี่ยแหละรอหลังนี้เสร็จหลังเดียวแหละแล้วก็เสร็จมาก็สมบูรณ์เนาะภูมิใจก็ก็รู้สึกดีที่ที่รอที่ที่รอมันแบบจนสมบูรณ์เนาะไม่ได้ไปเร่งอะไรมัน
ครับ เออ <laughs> ใช่ใช่ครับใช่
เนาะใช่เอวันนี้ต้องขอบคุณพี่ภูมิมากๆเลยนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณที่อยู่ดูมาถึงตอนนี้ แล้วก็อย่าลืมติดตามหลังถัดๆไปของพี่ภูมิแล้วก็ที่อ้อมจะพาไปนะคะ